สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานเองแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สาวจะทำหอยทอดค่ะ สาวก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรบ้างก็มาชมด้วยกันเลยค่ะ ก็มีหอยแมลงภู่นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถั่วงอกค่ะ กระเทียมสับ ไข่ไก่ แล้วก็ผักชีซอยค่ะ ต่อมาก็มาทำส่วนผสมของแป้งที่จะใช้ผสมกับหอยทอดนะคะ สาวก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ สาวใช้แป้งโกกินะคะ เคยทำหลายครั้งแล้วก็ออกมาอร่อยเหมือนกันค่ะ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้ายังข้นไปก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คนให้แป้งละลายดีนะคะ พอคนแป้งผสมแป้งได้ตามที่ต้องการแล้วก็มาปรุงรสค่ะ สาวจะใช้ผงปรุงรสนะคะวันนี้ ใช้แค่อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากับแป้งนะคะ ต่อมาก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปเลยค่ะ ก็คนหอยแมลงภู่ให้เข้ากับแป้งดีนะคะ ให้เขาผสมกันดีค่ะ ผสมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ หอยแมลงภู่ที่สาวใช้วันนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็ออกมาสวยดีค่ะ ก็มาเตรียมกระทะสำหรับทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วก็เอาหอยลงไปทอดเลยค่ะ สาวจะกดตามร่องแป้งนะคะ แป้งที่เป็นแผ่นๆให้เขาทะลุ น้ำมันจะได้ทะลุขึ้นมาแผ่นแป้งจะได้สุกทั่วกันค่ะ เขาจะได้กรอบทั่วนะคะ พอเขาสุกมากขึ้นสาวก็จะจับแยกๆออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าแป้งที่ทอดหอยที่เกาะอยู่กับตัวหอยจะได้กรอบค่ะ กรอบนอกแล้วก็หอยยังนุ่มอยู่นะคะ วิธีนี้เป็นสูตรที่สาวทำเองที่บ้านนะคะ สาวทำทานเองสาวก็จะใส่หอยเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีทั้งหอยแล้วก็แป้งค่ะ ก็จะทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขากรอบนอกนุ่มในแล้วก็สีเหลืองสวยค่ะ ทีนี้ก็มากลับข้างนะคะ ให้แป้งอีกข้างเขาสุกกรอบเหมือนกันค่ะ แป้งก็สุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่กรอบมาก บางคนก็ชอบประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบประมาณนี้ก็ตักออกได้เลยค่ะ แต่สาวจะเอาแบบกรอบกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ สาวก็จะทอดต่ออีกนิดนึงค่ะ หอยก็เหลืองแล้วก็กรอบตามที่สาวชอบแล้วนะคะ แต่ว่าสาวจะเทน้ำมันออกก่อนนะคะ แล้วก็จะมาทำผัดถั่วงอกต่อเลยค่ะ ในกระทะเดียวกันเนาะ ก็เทน้ำมันออกก่อนค่ะ เพราะน้ำมันเขายังเยอะอยู่ค่ะ เวลาทอดถ้าใช้น้ำมันเยอะเขาก็จะกรอบนะคะ ก็เลยต้องมาเทน้ำมันออกแบบนี้ค่ะ ต่อมาสาวจะมาใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ในหอยทอดของเรานะคะ จะตอกไข่ใส่ ถ้าใครชอบหรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็จะตอกไข่ใส่ไปในหอยทอดที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำให้หอยทอดของเรานุ่มและหอมไปอีกแบบค่ะ สาวก็จะเจียวกระเทียมต่อเลยนะคะ ในกระทะใบเดียวนะคะ เพื่อประหยัดเวลาค่ะ สาวก็ทำในกระทะใบเดียวเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนกระทะนะคะ เอา เอาน้ำมันใส่ไปนิดนึงเพื่อให้กระเทียมของเราเจียวแล้วก็หอมกรอบค่ะ สาวก็จะเจียวกระเทียมสำหรับผัดกับถั่วงอกนะคะ กระเทียมเจียวของเราก็เกือบไหม้แล้วนะคะ ต่อมาสาวก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ก็คนๆๆๆแบบรีบๆแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ สาวชอบแบบถั่วงอกยังกรอบๆอยู่นะคะ ถ้าใครชอบสุกก็ผัดให้สุกค่ะ ใส่ผักชีลงไปจะได้เพิ่มความหอมค่ะ ผัดถั่วงอกกรอบๆหอมๆนะคะ ทานคู่กับหอยทอดอร่อยมากเลยค่ะ หอยทอดก็ต้องทานคู่กับซอสพริกนะคะ ใครชอบซอสพริกเยอะก็ใส่เยอะๆ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่นิดเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยทอด แบบง่ายๆสไตล์เจ๊สาวเยอรมันค่ะ ก็พร้อมทานแล้วนะคะ หอยก็ออกมาสวยแล้วค่ะ รสชาติก็อร่อยถูกปากถูกใจคนทำคนทานแล้วนะคะ ก็เป็นการทำหอยทอดที่บ้านเองแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนอยากทานอะไรก็ต้องทำเองค่ะ สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ